สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ทุกคนจะต้องรอคอยแล้วก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเกม Doors ภาคสองมาแล้ว ดูห้องเหมือนเดิมเป๊ะนะครับ ดูมีชินิโมตี้ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะมี Windows เช่นเคยนะครับ มี Windows เช่นเคย เราจะเข้าลิฟต์สี่คนดีกว่านะครับ เพราะว่าเรายังไม่เคยเล่นเลย เอา เอาเข้าเข้า เออ เดี๋ยว ทำไมแปลกๆ คืออันนี้คือเกม Doors ภาคสองนะครับ ภาคสอง ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ใต้คอมเมนต์ด้วย เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นนิดนึงนะครับ มีไทยไหมครับ อุ้ยตายแล้วไม่ได้เล่นกับคนไทย แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เราจะไปเล่นกัน อืม รอก่อน มันโหลดนิ่งนะครับ หรือว่าเกมมันไปด้วยไม่ค่อยดีนะครับ หรือว่ามันยังเป็นเวอร์ชั่นเบต้าอยู่ อ้าว เดี๋ยว ไม่ ไม่ มันค้างอ่ะ เออ เกม teleport fail โอเค เข้ามาเล่นใหม่ครับ หน้าปกเกม Doors เป็นแบบนี้เลย อุ๊ย นี่ไง ว่าแล้ว ผี ผี ผีตัวเดิมเลยที่เราเจอในนี้ มันต้องผู้สร้างเกมมันต้อง เอามาใส่ คนนี้ตายเพราะ error จะลองเล่น ชวนชวนเพื่อนซีที่โรงเรียนดีกว่า ชื่อว่าไททันนะไททัน นี่เล่น จะจอยอันโยอันนะ อันนี้ไม่จอยอันนี้ไม่จอย อ่ะ จอยเพื่อนกรีนมาด้วย นี่ จอยเพื่อนสีเรานะครับ ชื่อว่าคุณากร เสียงเพลงติดลิขสิทธิ์ช่างครับ แต่ขอให้ทุกคนเห็นว่ามันมีเกม Doors ภาคสองก็พอ ให้เราเล่นห้องสองคนดีไหม เกมค้างๆ โอเคครับตอนนี้ มีแค่สองคนก็ช่างนะ อืมมีสามคนแล้ว ขอโทษด้วยนะน้องๆ ผมว่ามันเป็นบั๊กที่ตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ย ไม่หรอก มันโดนเข้าวาร์ปในเกมแล้วนะครับ มันโดนเข้าวาร์ปในเกมแล้ว ลิฟต์เช่นเคยอุ้ย เกม Doors ภาคแรกมันก็มีแบบนี้นี่หว่า มาเชื่อมโยงกันนะครับ เอาไฟ ได้ข่าวว่ามีเทียน อืม เดี๋ยว เน็ตกาอุ The Hotel เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ไปก่อน เฮ้ยมีซองกระดาษด้วย เออ บั๊ก เออ เนี่ยผู้ชมมันชอบเป็นบั๊กตรงเนี้ย กุญแจก็อยู่นี่ก็ไม่เห็น อะ แป๊บนึงนะขอไปเปลี่ยนเน็ตก่อน